เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่กำลังถูกพูดถึงอยู่ในขณะนี้ ที่ทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาเปิดใจยอมรับว่ากำลังจะแต่งงานกับแฟนสาววิกกี้ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดในวันที่ สาม กรกฎาคมใน ไอ จี ของเวียร์ เจ้าตัวได้โพสต์ภาพกำลังสวมแหวนให้กับวิกกี้ พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้อย่างหวานซึ้งว่า เคยทำแต่ในหนังในละครในที่สุดก็ได้สวมแหวนจริงๆแล้วครับ ขอบคุณทุกคำอวยพรทุกกำลังใจและแรงสนับสนุนที่ส่งมาให้เราสองคน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แอคชั่น โดยล่าสุดสาวออมสุชาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาพูดถึงหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ โดยขณะที่เธอนั้นได้ไลฟ์สดเม้าท์มอยกับแฟนคลับผ่าน ไอ จี ของเธอ ก็มีบางช่วงบางตอนได้ตอบแฟนคลับ จากถูกขอรีวิวเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศ โดยเธอเผยว่า ตอนแรกก็ไปออดิชั่นไม่รู้ว่าพระเอกคือใคร พอรู้ว่าได้รับมาก็รู้ว่าเล่นกับพี่เวียร์ ก็ทำตกใจรู้สึกว่าพี่เวียร์รู้สึกห่างไกลที่เราจะได้เล่นกับเขา ดีใจมาก เขาเป็นนักแสดงตัวท็อปเลยนะ พี่เวียร์เขาเล่นดีมากทั้งละครและหนัง และเราก็อยากเล่นละครกับคนที่มีความสามารถ มุมเก่งของเขาทุกคนก็รู้ไปแล้วเนาะ แต่อีกด้านคือเขาเป็นคนแบบนี้หรอ เขามาเบอร์นี้หรออะไรแบบนี้ ก็คือชอบแกล้งออม ชอบขิงออมมากๆ เช่น ออมออม เขาชมพี่ว่ะ เก่งมาก เขาชมแกบ้างหรือเปล่าอะไรแบบนี้ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ยเจ็บอะ หรือพี่เวียร์พูดว่า เฮ้ยออมพี่ดูตัดแล้วนะ ออมดูหรือยังอะ เราก็ตอบกลับไปว่า จริงอะ ทำไมออมไม่ได้ดู